พอดึงได้แล้ว เอวกางเกงเล็กลง กางเกงทำงานของเราเอวใหญ่ไป ไม่ต้องไปแก้ที่ร้านเราแก้เองง่ายๆ ค้นหารอยเย็บด้านข้างของกางเกงเอวกางเกงของเรา ใหญ่แค่ไหนเราก็ขีดตำแหน่งที่เราต้องการเล็กลง การตัดเย็บเสื้อผ้าและการเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องแน่ใจว่าด้ายที่เราใช้ต้องแข็งแรง ร้อยได้อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องมือร้อยด้ายของเรา เข็มแรกปักเข็มดึงเข็มจากด้านในของเอวกางเกงขึ้นด้านบน หลังเข็มออกไปด้านซ้ายของเรามีตะเข็บด้านข้างของกางเกงติดอยู่ เราต้องเย็บให้ติดตะเข็บ ขนานซ้ายขวาขึ้นไปดันเข็มแบนเล็กๆ เอวกางเกงเป็นผ้าสองชั้นค่ะ เวลาเย็บต้องเย็บแค่ชั้นบนสุดเท่านั้น เวลาเดินเข็มอย่าเดินเข็มกว้างเกินไป ยิ่งเล็กยิ่งหนาแน่น เวลาเพื่อนๆเย็บที่บ้านให้ใช้ด้ายสีเดียวกันกับกางเกง อันนี้ฉันเย็บสีต่างกันให้เพื่อนๆดูวิธีการเย็บเห็นได้ชัดๆ นี่ก็คืออุปกรณ์ชุดตัดเย็บของฉัน ใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้โพสต์ได้ เย็บด้านซ้ายแล้วอย่าลืมไปเย็บด้านขวาด้วย ต้องเย็บสองข้าง ใช้วิธีเดียวกัน หลังจากเย็บเสร็จแล้ว ดึงได้เบาๆขันให้แน่น เอวกางเกงของเราก็จะเล็กลง สำหรับส่วนที่เกินนั้น ให้ใช้วิธีเข็มยาวๆแล้วแก้ไขให้มัน เวลาเดินเข็มก็จะทำให้ตีนเข็มเล็กลงและหนาแน่นขึ้นด้วย ตะเข็บสุดท้าย ผูกปมตัดด้ายส่วนเกิน กางเกงทำงานของเราเอวเล็กลงแล้ว แก้ง่ายๆแถมประหยัดเงินด้วย